วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการทำแกงเขียวหวานให้สีเขียวเข้ม โดยที่ไม่ต้องไปหาใบผักใบหญ้าที่อื่นมาปั่นแล้วทำให้แกงเขียวหวานเข้มนะคะ จ้องตาดูดีๆเด้อ พริกแกงเขียวหวานถ้าใส่เยอะไปก็จะทำให้เผ็ดฝรั่งกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีนู่นนี่นั่นมาปรับให้ไม่ให้มันเผ็ดแล้วก็ไม่ให้สีมันจืดไป บางทีการใส่กะทิเยอะเกินไปเพื่อ drop ความเผ็ด มันก็จะทำให้สีพริกแกงเขียวหวานสีจืดชืดไปไม่น่ากิน เมื่อก่อนเป้ก็คนหนึ่งแหละที่ดูๆเขามาว่าเอาผักใบนั้นใบนี้มาปั่นแล้วก็ใส่ทำให้แกงเขียวหวานเป็นสีเข้มขึ้น เป้ก็เคยทำมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วจ้า เคล็ดลับนี้ก็ได้มาจากแฟนฝรั่งเป้นั่นเอง เนื่องจากว่าเราสองคนชอบกินพาสต้า อาทิตย์หนึ่งเราต้องมีแหละ วันหนึ่งเราต้องมีกินพาสต้ากัน แล้วเป้ก็ชอบกินอยู่เมนูหนึ่งกินประจำแล้วก็แฟนทำบ่อยมาก ทำบ่อยจนวันหนึ่งเป้เอาพริกแกงของพาสต้ามาดมดูว่ามันรสชาติเหมือนแกงเขียวหวานเปี๊ยบเลย เป้ก็ดมดูคิดในใจว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องเอาพริกแกงอันเนี้ยมาผสมกับแกงเขียวหวานโดยที่ไม่ต้องใส่พริกแกงเขียวหวานให้มันเยอะแล้วก็เอานี้ผสมลงไปเพื่อ drop ความเผ็ด และแล้ววันหนึ่งเป้ก็เอาพริกแกงอันนี้มาผสมกับพริกแกงเขียวหวานของเรา มันคือพริกแกง pesto basil ของพาสต้านั่นเอง ถ้าผสมลงไปเล็กน้อยเพิ่มความเขียวของเขาก็จะเขียวรสชาติพริกแกงเขียวหวานก็จะไม่หายไปไหนเราก็ยังได้กลิ่นรสชาติแกงเขียวหวานอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้พริกแกงเขียวหวานกับพริกแกง pesto basil รวมกัน ก็จะไม่ทำให้แกงเขียวหวานผิดเพี้ยนในรสชาติแล้วก็มีรสชาติดีด้วย ไม่ต้องเอาผักใบผักใบหญ้ามาปั่นให้เขียวแล้วก็เทลงใส่หม้อแกงเขียวหวาน ไม่ต้องเลย เอาสูตรนี้ไปทำได้เลยค่ะ รับรองรสชาติแกงเขียวหวานยังอยู่เหมือนเดิมรสชาติไม่ผิดเพี้ยนอะไรเลยแล้วพริกแกง pesto basil ของพาสต้าเนี่ยเขาก็จะมีความมันในตัวมีน้ำมันในตัว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำมันตอนผัดไก่ผัดหมูของแกงเขียวหวานเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใส่กะทิเพื่อ drop ความเผ็ดของพริกแกงเขียวหวานอีกเลย เอาสูตรนี้ไปทำไม่เผ็ดแล้วก็สีแกงเขียวหวานไม่จืดชืดอีกด้วย รสชาติคงเดิมการันตีจ้า สุดท้ายที่เห็นใส่ลงไปนั่นก็คือกระชายเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะเป้เป็นคนชอบกระชายแล้วก็จะมีได้กลิ่นของกระชายหอมหวานกลิ่นกระชายเผ็ดนิดๆอร่อยที่สุดจ้า ไปจัดกันเลยเด้อสีแกงเขียวหวานในวิดีโอกับของจริงใกล้เคียงกันมากค่ะทุกคนค่ะ ไม่เชื่อก็ลองไปทำดูเด้อ